สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ ครับท่านมหานะครับ เป็น นำเสนอนะครับเป็น MU 49นะครับ ลูกค้าเพิ่นกะ เข้ามาชมนะครับ นี่ก็เป็นการ เสนอนะครับ ให้ลูกค้า แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ว่าลูกค้าเพิ่นสนใจ รุ่นใดนะครับ ลูกค้าเพิ่นยังตัดสินใจบ่ได้นะครับ ว่าจะเอารุ่นใดนะครับ ก็ทางเซลล์ก็จะแนะนำให้นะครับว่ารุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับ มันเหมาะสม นะครับ มาเฮาก็มีกาแฟนะครับ มีโอวัลตินให้นะครับ มาแวะ นะครับบ่ซื้อบ่นั่นก็บ่เป็นหยังนะครับ มา สอบถามกันได้นะครับโปรโมชั่น สำหรับเดือนนี้นะครับ กับโปรดีนะครับเป็น50ก็ผ่อน ปีหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าฟรีดาวน์ นะครับเป็น L50 หรือว่าถ้าเป็น รุ่น L4028 นะครับ ฟรีดาวน์ นะครับ ว่าท่านใดที่ สนใจ L4018 นะครับ L4018 นี่ได้เงินคืนนะครับ ได้เงินคืนพร้อมนะครับ ลูกค้าที่ ตัดสินใจบ่ได้ก็รีบเข้ามาครับโปรสิ้นเดือนนะครับ เดือนหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ มันจะเป็นแบบใดแน่ นะครับ ส่วนลูกค้าที่ถามมานะครับ L5028 นะครับ ตัวที่ครับ L5228 นะครับตอนนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงประมาณ ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนรถ คงจะเข้า มานะครับ อันนี้ก็ คุณนายคนสวยนะครับ ตอนนี้
ซื้อไหมคะ ซื้อรถกับหนูไหมคะ เอากับหนูไหมคะ เอารถค่ะ
เซลล์เฮาก็มีหลายคนนะครับ มีหลายคนก็สนใจ ท่านใดก็ รู้จักท่านใดก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้แล้วก็ มากินโอวัลตินนะครับ กินโอวัลตินกินกาแฟกันนะครับ ช่วงนี้ก็รถ DC 120X ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าที่จองไว้ก็ น่าจะได้นะครับบ่ต้องรอรถเลย เพราะว่า ตอนนี้ก็ มีลูกค้าจับจองไว้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็รอนะครับพุ่นแหละ ช่วงประมาณ เดือนหน้านะครับก็คงจะทยอยรับกันนะครับ โปรโมชั่น ของรถเกี่ยวตอนนี้ก็ เป็น120ก็ได้เกือบแสนนะครับ ตอนนี้ ส่วนรถ L50 ตอนนี้ก็เหลือหน่อยเต็มที่แล้วเด้อพี่น้องเหลือหน่อยเต็มที่แล้ว ถ้าท่านใดที่ สนใจนะครับก็รีบเข้ามาจับจองกันนะครับเพราะว่า ตัวใหม่นะครับ L50 ตัวใหม่ก็จะมา แล้วนะครับ L50 2 228นะครับ5228นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รถเกี่ยว ทั้งรถเกี่ยวทั้งรถ ไถนะครับ เพิ่น คุยกับลูกค้าก่อนนะครับให้ลูกค้าเพิ่นตัดสินใจว่าสนใจตัวใด นะครับก็แนะนำ คอยมาเฮ็ด เรทราคาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ อยากดาวน์แบบใดอยากผ่อนแบบใดนะครับ ตัวนี้ นะครับรถเกี่ยวเฮาก็ รอลูกค้านะครับเข้ามาเรื่อยๆ นะครับช่วงนี้ ตัวนี้เป็นตัว120นะครับมีอยู่นี่3คัน นะครับ มีลูกค้าจองแล้วครับมีลูกค้าจองไว้แล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้พร้อมรับรถเนาะเพิ่นก็ฝากรถไว้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว DC 70 G Pro ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ พี่น้องสังเกตเด้อ ฝาครอบด้านหลังมันสิบ่มีนะครับมันจะเป็นสีขาวถ้าเป็นตัวใหม่ ตัวเป็นตัวเก่ามันจะเป็นสีส้มอยู่นะครับเนี่ย นี่ฝาครอบตัวนี้นะครับ ราคาเต็มนะครับ1 ล้าน เต็มเปี้ยเลยครับ1 ล้านเต็มเปี้ยเลยนะครับ ก่อนรุ่นเก่ามัน 998,000นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็น1 ล้านนะครับ ตัวนี้ นะครับ สนใจก็รถเกี่ยวก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเมืองเซลอาร์นะครับ0807390204นะครับตัวนี้ก็เพิ่นจองไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวไว้ไฮลักนะครับเนี่ย M62 นะครับ เป็นรถที่นิยมกันขายดีที่สุดนะครับรุ่น M นะครับราคาก็บ่แพงเกินไปแล้วก็ ระบบ เป็นไฮดรอลิกนะครับ shuttle นะครับ อันนี้แบบบ่ต้อง เหยียบคลัตช์นะครับเดินหน้าถอยหลังได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็พาพี่น้องเนาะ มาเมืองนะครับส่วนรถเทิร์นนะครับรถเทิร์นนี่ บางคนโทรมาถามเซลล์อาจขายรถเทิร์นรถเก่าวอรถที่เทิร์นเข้ามานะครับ บอกเลยเลยว่าเพิ่นเอาเข้าคูโบต้าแม็กนะครับอยู่ศรีสะเกษ นะครับเอาไปเข้าศรีสะเกษแล้วเพิ่นที่นี่เพิ่นก็ บางเทื่อเพิ่นก็เอาไปประมูลนะครับเป็นล็อตนะครับบางเทื่อเพิ่นก็ขายเป็นคัน นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์ผู้ใดได้ยินแล้วบางเทื่อโทรมาถามบางเทื่อเซลล์อาจบ่ได้ตอบเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นเอาเข้าไปแม็กแล้วก็มัน เข้าไปศรีสะเกษแล้วเซลล์อาจก็บ่ได้ติดตามนะครับก็ แล้วแต่ทางเจ้านายเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่คูโบต้าแม็ก พนักงานขายแม็กเพิ่นเป็นคนขายอีกเทื่อนึง นะครับ เอา คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน สวัสดี ครับ